กูว่าจะมาเจอไอ้กันจอมพลังไอ้คุยไหนมึงว่าจะเอา เอ้ยรถขนรถรถขนขี้ของมึงอะมา ไหนไม่เจอไม่เห็นเลย ไอ้กันจอมพลังไอ้คุย เนี่ยกูมาถึงแล้วไหนมึงอยู่ไหนอะ มึงโผล่หัวออกมาดิ
ไอ้กันควาย
ไอ้ควายไอ้กันจอมพลังไอ้คุย เนี่ยกูมาถึงแล้ว
ไอ้สัตว์ออกมาเลยกูมาแล้ว
ไหนไอ้กันน่ะ ไอ้กันอยู่ไหน
ไอ้จะมองมาปัญญาควาย พ่อแม่มึงไม่สั่งสอนมึงไงอย่างไรของเขาไอ้สัตว์มาปัญญาควาย จะนัดมา ไอ้ฟันลูกไอ้ฟันลูก ไอ้ควายไอ้สัตว์มึงออกมา ยอมไม่เป็นไรខ្ញុំធ្វើការខ្ញុំធ្វើការអូខ្ញុំខ្លាចទេម៉ែដូចគ្នាសោះខ្លាចអីពូវានៅទឹកដីយើងសោះណាខ្ញុំមកលួចធ្វើការនោះ ពូចោល មើលម៉ែសត្វไอ้ควาย
ខ្លាចខ្លាចខ្លាចចេញមកអើយ
เอฟ ซี ผม ช่วยฟรี ให้เขมรลองลิ้มลองก่อน เดี๋ยวติดใจค่อยเก็บตังค์ว่ากันรถส้วมนะ ของแท้นะมีของหรือเปล่าเต็มถังเอาเดินเชิญด้านหน้าเลยด้านหน้าเลย ด้านหน้าเลยเอานี่ขบวนรถส้วมนะเดี๋ยวหาว่ากันจอมพลังไม่แท้ เขมรหิวใช่ไหมหิวใช่ไหมเอามา วันนี้ของเต็มลำไหมอ่าเต็มลำนะ อ่าสองคัน ไปข้างหน้าบอกให้จองข้างหน้า จองหน้า สามคัน วันนี้ หัวฉีดแรงไหม แรงไหมเออหัวฉีดแรงนะเต็มลำ นี่รถส้วม ดู เดี๋ยวหาว่าไม่ของแท้นะ นี่ยังมาไม่ครบนะสวัสดีจ้าของเต็มลำไหม ของเต็มไหมเต็มอยู่เห็นไหม อ่าเดี๋ยวหาว่าเราไม่แท้ รถส้วม อ่าไปเจอกันเดี๋ยวเราเดินทางนะไปด้านหน้า เห็นไหม นี้อย่าหาว่าเราคนไทยไม่ใช่ของแท้นะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราไม่ได้ไปรังแกเขาหรือว่าเราไม่ได้แกล้งเขานะเขาขอกินเอง เขาขอเองเขาถามว่ารถส้วมอยู่ไหนนะครับอันนี้ก็ดูอ่ะรถส้วมอยู่นี่ไง นี่ไง นี่หัวฉีดแรงมากด้วยเมื่อกี้ นะ กลัวอย่างเดียว กลัวติดใจ อย่างเดียวเลยเดี๋ยวผลิตไม่ทัน นะเมื่อเช้าเนี่ยผมก็กลัวของไม่ครบผมรีบเข้าห้องน้ำเลย
บรรจุมาจากไหนพี่ที่เช็ค
โอ้อันนี้มาจากหลายที่ นะจันทบุรีก็มามีอีกที่หนึ่งยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวต้องถามว่ามาจากที่ไหน
นี่มาจากอารันสองคันค่ะ
อารันสองคัน นะอันนี้คือด้วยความที่เป็น เอฟ ซี นะช่วยกัน
อ่า
จริงๆเนี่ยพวกนี้เข้าไปทำนี่เขามีมูลค่านะ มีมูลค่านะ
ครับ
ส้วมของที่ดูดมาเนี่ยเอาไปเป็นมูลค่า เอฟ ซี ผม ช่วยฟรี ให้เขมรลองลิ้มลองก่อน เดี๋ยวติดใจค่อยเก็บตังค์ว่ากัน นะแต่วันนี้ฟรี
โอเค
กากใยของคนไทย นะครับแต่จริงๆกับคนไทยเราก็กินดีนะ ใช่ไหม
จัดเต็มไหมวันนี้พี่กัน
ฮะ ก็หัวฉีดแรงอ่ะ ผมบอกเลยไอ้ตัวไอ้คนที่ท้าเนี่ยนะ ผมอยากได้ช็อตแบบอ้าปาก แล้วเต็มเต็มเลยอ่ะผมอยากได้ช็อตนั้นผมมาเพื่อวันนี้เลยนะ
โอเค
โอเคไปเดี๋ยวให้ให้ทางท่านผู้การ
ได้ครับป่า